สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ นับตั้งแต่สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพเป็นต้นมา หงสาวดีได้เพียรส่งกองทัพเข้ามาหลายครั้ง แต่ก็ถูกกองทัพกรุงศรีอยุธยาตีแตกพ่ายไปทุกครั้ง เมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชาเสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 2133 พระองค์ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2133 เมื่อพระชนมายุได้ 35 พรรษา ทรงออกพระนามว่า สมเด็จพระนเรศวร หรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 2 และโปรดเกล้าให้พระเอกาทศรถพระอนุชาขึ้นเป็นพระมหาอุปราช แต่มีศักดิ์เสมอพระมหากษัตริย์อีกพระองค์ พระราชกรณียกิจ พระมหาอุปราชายกทัพมาครั้งแรก สมเด็จพระนเรศวรเสวยราชย์ได้ 8 เดือนก็เกิดข้าศึกพม่าอีก เหตุที่จะเกิดครั้งนี้คือเจ้าฟ้าไทยใหญ่เมืองคังตั้งแข็งเมืองขึ้นอีก พระเจ้านันทบุเรงตรัสปรึกษาเสนาบดีเห็นกันว่า เป็นเพราะเหตุที่เจ้าเมืองคังได้ทราบว่าปราบกรุงศรีอยุธยาไม่สำเร็จ จึงตั้งแข็งเมืองเอาอย่างบ้าง ตราบใดที่ยังไม่ปราบกรุงศรีอยุธยาลงได้ ถึงแม้จะปราบเมืองคังได้ เมืองอื่นก็คงแข็งข้อเอาอย่าง แต่ในเวลานั้นพระเจ้านันทบุเรงทรงอยู่ในวัยชราทุพพลภาพ ไม่ทรงสามารถจะไปทำสงครามเอาได้ดังแต่ก่อน จึงจัดกองทัพขึ้นสองทัพ ให้ราชบุตรองค์หนึ่งซึ่งได้เป็นพระเจ้าแปรขึ้นยกไปตีเมืองคัง ทัพหนึ่งให้พญาพระสิมพญาภุกามเป็นกองหน้า พระมหาอุปราชาเป็นกองหลวงยกลงมาตีกรุงศรีอยุธยาอีกทัพหนึ่ง พระมหาอุปราชายกออกจากกรุงหงสาวดีเมื่อเดือน 12 พุทธศักราช 2133 เข้ามาทางด่านพระเจดีย์3 องค์ เพื่อตรงมาตีพระนครศรีอยุธยาที่เดียว ฝ่ายทางกรุงศรีอยุธยาครั้งนี้รู้ตัวช้าจึงเกิดความลำบาก ไม่มีเวลาจะต้อนผู้คนเข้าพระนครดังคราวก่อนๆ สมเด็จพระนเรศวรทรงเห็นว่าจะคอยต่อสู้อยู่ในกรุงอาจไม่เป็นผลดีเหมือนแต่หนหลัง จึงรีบเสด็จยกกองทัพหลวงออกไปกับสมเด็จพระเอกาทศรถในเดือนยี่ เมื่อเสด็จไปถึงเมืองสุพรรณบุรี ได้ทรงทราบว่าข้าศึกยกล่วงเมืองกาญจนบุรีเข้ามาแล้ว จึงให้ตั้งทัพหลวงเข้ารับข้าศึกอยู่ที่ลำน้ำท่าคอย พอกองทัพพม่ายกมาถึงก็รบกันอย่างตะลุมบอน พญาภุกามแม่ทัพพม่าคนหนึ่งตายในที่รบ กองทัพพม่าถูกไทยฆ่าฟันล้มตายเป็นอันมาก ที่เหลือก็พากันพ่ายหนี ไทยไล่ติดตามไปจับพญาพระสิมได้ที่บ้านจระเข้3,000อีกคนหนึ่ง พระมหาอุปราชาเองก็หนีไปได้อย่างหวุดหวิด เมื่อกลับไปถึงหงสาวดี พวกแม่ทัพนายกองก็ถูกลงอาญาไปตามๆกัน พระมหาอุปราชาก็ถูกภาคทัณฑ์ให้แก้ตัวในภายภาคหน้า สงครามยุทธหัตถี ในปีพุทธศักราช 2135 พระเจ้านันทบุเรงทรงโปรดให้พระมหาอุปราชานำกองทัพทหาร 240,000 คนมาตีกรุงศรีอยุธยา หมายจะชนะศึกในครั้งนี้ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทราบว่าพม่าจะยกทัพใหญ่มาตี จึงเตรียมไพร่พล มีกำลัง 100,000 คนเดินทางออกจากบ้านป่าโมกไปสุพรรณบุรี ข้ามน้ำตรงท่าเท้าอู่ทอง และตั้งค่ายหลวงบริเวณหนองสาราย เช้าของวันจันทร์แรม2ค่ำเดือนยี่ปีมะโรงพุทธศักราช 2135 สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรถทรงเครื่องพิชัยยุทธ สมเด็จพระนเรศวรทรงช้างนามว่าเจ้าพญาชัยยานุภาพ หรือพายภูเขาทอง ส่วนสมเด็จพระเอกาทศรถทรงช้างนามว่าเจ้าพญาปราบไตรจักร หรือพายบุญเรือง ช้างทรงของทั้งสองพระองค์นั้นเป็นช้างชนะงา คือช้างมีงาที่ได้รับการฝึกให้รู้จักการต่อสู้มาแล้ว หรือเคยผ่านสงครามชนช้าง ชนะช้างตัวอื่นมาแล้ว และเป็นช้างที่กำลังตกมัน ในระหว่างการรบจึงวิ่งไล่ตามพม่าหลงเข้าไปในทัพพม่าจนถึงช่วงกลางของทัพ มีเพียงทหารรักษาพระองค์และจาตุรงค์บาทเท่านั้นที่ติดตามไปทัน สมเด็จพระนเรศวรทอดพระเนตรเห็นพระมหาอุปราชาทรงพระคชสารอยู่ในร่มไม้กับเหล่าท้าวพญา จึงทราบได้ว่าช้างทรงของสองพระองค์หลงถลำเข้ามาถึงกลางกองทัพและตกอยู่ในวงล้อมข้าศึก แต่ด้วยพระปฏิภาณไหวพริบของสมเด็จพระนเรศวรทรงเห็นว่าเป็นการเสียเปรียบข้าศึก จึงใส่ช้างเข้าไปใกล้แล้วตรัสถามด้วยความคุ้นเคยมาแต่ก่อนแต่วัยเยาว์ว่า พระเจ้าพี่เราจะยืนอยู่ใยในร่มไม้เล่า เชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน ให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิด ภายหน้าไปไม่มีพระเจ้าแผ่นดินที่จะได้ยุทธหัตถีแล้ว พระมหาอุปราชาได้ยินดังนั้น จึงใส่ช้างนามว่าพรายพันธกอ เข้าชนเจ้าพญาชัยยานุภาพเสียหลักระหว่างการรบ พระมหาอุปราชาทรงฟันสมเด็จพระนเรศวรด้วยพระแสงของ้าว แต่สมเด็จพระนเรศวรทรงเบี่ยงหลบทัน จึงถูกฟันพระมาลาหนังขาด จากนั้นเจ้าพญาชัยยานุภาพได้ใช้เท้ายันโคนต้นพุทรา ชนพายพันธกรเสียหลัก สมเด็จพระนเรศวรทรงฟันด้วยพระแสงของเงาถูกพระมหาอุปราชาเข้าที่อังสะขวาสิ้นพระชนอยู่บนคอช้าง ส่วนสมเด็จพระเอกาทศรสทรงฟันมังจาชโรเจ้าเมืองจาปาโรเสียชีวิตเช่นกัน ทหารพม่าเห็นว่าแพ้แน่แล้วจึงใช้ปืนระดมยิงใส่สมเด็จพระนเรศวรได้รับบาดเจ็บ ทันใดนั้นทัพหลวงไทยตามมาช่วยทัน จึงรับทั้งสองพระองค์กลับพระนคร พม่าจึงยกทัพกลับกรุงหงสาวดีไป นับแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีกองทัพใดกล้ายกเข้ามาก้ำกลายกรุงศรีอยุธยาอีก เป็นระยะเวลาอีกยาวนาน แต่ในมหายาชเวงหรือพงศาวดารพม่าระบุว่า การยุทธหัตถีครั้งนี้ ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรบุกเข้าไปในวงล้อมของฝ่ายพม่า ฝ่ายพม่าก็มีการยืนช้างเรียงเป็นหน้ากระดาน มีทั้งช้างของพระมหาอุปราชา ช้างของเจ้าเมืองชามาโรง ทหารฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรก็ระดมยิงปืนใส่ฝ่ายพม่า เจ้าเมืองจาปโรสั่งเปิดผ้าหน้าราหูช้างของตน เพื่อใส่ช้างเข้ากระทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพระนเรศวรเพื่อป้องกันพระมหาอุปราชา แต่ปรากฏว่าช้างของเจ้าเมืองจาปโรเกิดวิ่งเข้าใส่ช้างของพระมหาอุปราชาเกิดชุลมุนวุ่นวายกระสุนปืนลูกหนึ่งของทหารฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรก็ยิงถูกพระมหาอุปราชาสิ้นพระชนม์ สงครามตีเมืองทวายและตะนาวศรี ศึกทวายและศึกตะนาวศรีนั้นเป็นการรบในระหว่างคนต้องโทษกับคนต้องโทษด้วยกัน กล่าวคือทางกรุงศรีอยุธยาพาพวกนายทัพที่ตามเสด็จไม่ทันในวันยุทธหัตถีนั้นมีถึง6คน คือพญาพิชัยสงคราม พญารามกำแหง เจ้าพญาจักรี พญาพระคลัง และพญาศรีไสยนรงค์ สมเด็จพระนเรศวรรับสั่งให้ปรึกษาโทษ ลูกขุนปรึกษาโทษให้ประหารชีวิต สมเด็จพระวันรัชสังปรินายกมาถวายพระพรบรรยายว่า การที่แม่ทัพเหล่านั้นตามเสด็จไม่ทัน ก็เพราะพระบุญญาภินิหารของพระองค์ สมเด็จพระนเรศวรที่จะได้รับเกียรติคุณเป็นวีรบุรุษที่แท้จริง ด้วยเหตุว่าถ้าพวกนั้นตามไปทันแล้ว ถึงจะชนะก็ไม่เป็นชื่อเสียงใหญ่หลวงเหมือนที่เสด็จไปโดยลำพัง เมื่อเห็นว่าสมเด็จพระนเรศวรทรงเลื่อมใสในคำบรรยายข้อนี้แล้ว สมเด็จพระวรรณรัตน์ก็ทูลขอโทษพวกแม่ทัพเหล่านี้ไว้ สมเด็จพระนเรศวรก็โปรดประทานให้ แต่พวกนี้จะต้องไปตีทวายและตะนาวศรีเป็นการแก้ตัว จึงให้เจ้าพญาจักรีเป็นแม่ทัพคุมพล50,000ไปตีตะนาวศรี พญาพระคลังคุมกำลังพลหมื่นเหมือนกันไปตีทวาย ส่วนแม่ทัพอื่นๆที่ต้องโทษก็แบ่งกันไปในสองกองทัพนี้ คือพญาพิชัยสงครามกับพญารามคำแหงไปตีเมืองทวายกับพญาพระคลัง และให้พญาเทพอรชุนกับพญาศรีไสยนรงค์ไปตีเมืองตะนาวศรีกับเจ้าพญาจักรี ส่วนทางหงสาวดีนั้น เมื่อพระเจ้านันทบุเรงเสียพระโอรสรัชทายาทแล้วก็โสมนัส ให้ขังแม่ทัพนายกองไว้ทั้งหมด แต่ภายหลังทรงดำริว่าไทยชนะพม่าครั้งนี้แล้วก็จะต้องมาตีพม่าโดยไม่ต้องสงสัย ก่อนที่ไทยไปรบพม่าก็จะต้องดำเนินการอย่างเดียวกันกับที่พม่ารบกับไทย กล่าวคือจะต้องเอามอญไว้ในอำนาจเสียก่อน และเป็นการแน่นอนว่าไทยจะต้องเข้ามาตีทวายและตะนาวศรี โดยเหตุนี้จึงให้แม่ทัพนายกองที่ไปแพ้สงครามมาครั้งนี้ไปแก้ตัวรักษาเมืองตะนาวศรีและเมืองทวาย เป็นอันว่าทั้งผู้รบและผู้รับทั้งสองฝ่ายตกอยู่ในฐานคนผิดที่จะต้องแก้ตัวทั้งสิ้น ในการรบทวายและตะนาวศรีครั้งนี้ แม่ทัพทั้งสองคือเจ้าพญาจักรีและพญาครังกลมเกลียวกันเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้สมเด็จพระนเรศวรจะได้แบ่งหน้าที่ให้ตีคนละเมือง ก็ยังมีการติดต่อช่วยเหลือกันและกัน ในที่สุดแม่ทัพทั้งสองก็รบชนะทั้งสองเมือง และบอกเข้ามาอย่างกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรได้โปรดเกล้าให้พญาศรีไสยนรงค์อยู่ครองเมืองตะนาวศรี ส่วนทางเมืองทวายนั้นให้เจ้าเมืองทวายคนเก่าครองต่อไป ชัยชนะครั้งนี้เป็นอันทำให้แม่ทัพทั้งหลายพ้นโทษ แต่ทางพม่าแม่ทัพถูกทำโทษประการใดไม่ปรากฏ แต่อย่างไรก็ดีทำให้อำนาจของไทยแผ่ลงไปทางใต้ เท่ากับในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ตีได้หัวเมืองมอญ ปีพุทธศักราช 2137 พญาลาวเจ้าเมืองเมาะตะมะเกิดวิวาทกับพญาพะโรเจ้าเมืองเมาะลำเลิง พญาพะโรงกลัวพญาลาวจะมาตีเมาะลำเลิง จึงให้สมิงอุบากองถือหนังสือมาขอบารมีสมเด็จพระนเรศวรเป็นที่พึ่ง ขอพระราชทานกองทัพไปช่วยป้องกันเมือง สมเด็จพระนเรศวรจึงยอมรับช่วยเหลือพญาพะโรทันที มีดำรัสสั่งให้พญาศรีใสออกไปช่วยรักษาเมืองเมาะลำเลิง ซึ่งแต่บัดนี้ไปได้ยอมมาสวามิภักดิ์เป็นประเทศราชของไทย ฝ่ายข้างพญาลาวเจ้าเมืองเมาะตะมะก็ไปขอความช่วยเหลือทางหงสาวดีบ้าง ทางหงสาวดีให้พระเจ้าตองอูยกทัพมาช่วย แต่กองทัพไทยกับมอญเมาะลำเลิงได้ตีทัพพระเจ้าตองอูแตกไป ตีเมืองหงสาวดีครั้งแรก การที่สมเด็จพระนเรศวรได้หัวเมืองมอญฝ่ายใต้มาเป็นเมืองขึ้น นับว่าเป็นจุดหักเหที่มีนัยยะสำคัญของการสงครามไทยกับพม่า จากเดิมฝ่ายพม่าเป็นฝ่ายยกทัพมาตีไทยโดยตลอด การได้หัวเมืองมอญฝ่ายใต้ทำให้ไทยใช้เป็นฐานทัพที่จะยกกำลังไปตีเมืองหงสาวดีได้สะดวก สมเด็จพระนเรศวรเสด็จยกกองทัพหลวงไปตีเมืองหงสาวดี ออกจากพระนครเมื่อวันอาทิตย์ขึ้น3 ค่ำเดือนอ้ายปีมะแม พุทธศักราช 2138 มีกำลังพล 120,000 คน เดินทัพไปถึงเมืองมอตามะ แล้วรวบรวมกองทัพมอญเข้ามาสมทบ จากนั้นได้เสด็จยกกองทัพหลวงไปอย่างเมืองหงสาวดีเข้าล้อมเมืองไว้ กองทัพไทยล้อมเมืองหงสาวดีอยู่3 เดือน และได้เข้าปล้นเมืองเมื่อวันจันทร์แรม 13 ค่ำเดือน 4 ครั้งหนึ่ง แต่เข้าเมืองไม่ได้ ครั้นเมื่อทรงทราบว่าพระเจ้าแปร พระเจ้าอังวะ และพระเจ้าตองอู่ได้ยกทัพลงมาช่วยพระเจ้านันทบุเรงถึง3 เมือง เห็นว่าข้าศึกมีกำลังมากนัก จึงส่งให้เลิกทัพกลับ เมื่อวันสงกรานต์เดือน 5 ปีวอก พุทธศักราช 2139 และได้กวาดต้อนครอบครัวในเมืองหงสาวดีมาเป็นเชลยเป็นอันมาก และกองทัพข้าศึกไม่ได้ยกติดตามมารบกวนแต่อย่างใด การสงครามครั้งนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่า สมเด็จพระนเรศวรเสด็จยกทัพไปครั้งนี้เป็นการจู่ไป โดยไม่ให้ข้าศึกมีเวลาพอตระเตรียมการต่อสู้ได้พรักพร้อม และพระราชประสงค์ที่ยกไปนั้นน่าจะมีอยู่3 ประการคือ ประการแรกถ้าสามารถตีเอาเมืองหงสาวดีได้ก็จะตีเอาทีเดียว ประการที่2ถ้าตีเมืองหงสาวดียังไม่ได้ครั้งนี้ ก็จะตรวจภูมิลำเนาและกำลังข้าศึกให้รู้ไว้สำหรับคิดการคราวต่อไป ประการที่3คงคิดกวาดต้อนผู้คนมาเป็นเชลยให้มาก เพื่อประสงค์จะตัดทอนกำลังข้าศึก และเอาผู้คนมาเพิ่มเติม เป็นกำลังสำหรับพระราชอาณาจักรต่อไป ข้อสันนิษฐานอื่นๆมีอยู่ว่า การกวาดต้อนผู้คนกลับพระราชอาณาจักรไทยครั้งนี้ น่าจะได้ช่วยนำคนไทยผู้ซึ่งถูกพม่ากวาดต้อนเอาไปเป็นเชลย แล้วเอาตัวไว้ใช้งานตามเมืองต่างๆกลับมาด้วย ประการต่อมาสาเหตุที่ยกทัพกลับนั้น นอกจากจะทรงเห็นว่า กองทัพข้าศึกกำลังระดมยกมาจากอีก3เมืองใหญ่ มีกำลังมากแล้วเสบียงอาหารของกองทัพไทยก็น่าจะขาดแคลน เพราะมีกำลังพลมาก และล้อมเมืองหงสาวดีอยู่นานถึง3เดือน ประกอบกับใกล้เข้าฤดูฝน และประการสุดท้ายการที่พระองค์ถอนทัพกลับ โดยที่พม่าไม่ได้ยกติดตามตีหรือรบกวนแต่อย่างใด ทั้งที่มีพลเรือนที่ถูกกวาดต้อนมาเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับครั้งสงครามประกาศอิสรภาพที่เมืองแครง ก็น่าจะเป็นเพราะพระองค์ดำเนินการถอยทัพ และนำผู้คนพลเรือนกลับมาอย่างมีระบบ โดยให้พลเรือนล่วงหน้าไปก่อน การตีเมืองหงสาวดีครั้งที่2 ปีพุทธศักราช 2142 สมเด็จพระนเรศวรทรงมุ่งหมายจะตีเอาเมืองหงสาวดีให้ได้ จึงตระเตรียมทัพยกไปทั้งทางบกและทางเรือ ได้ออกเกลี้ยกล่อมหัวเมืองต่างๆให้อ่อนน้อมต่อไทยได้อีกหลายเมือง แม้แต่เชียงใหม่ซึ่งได้ตั้งแข็งเมืองต่อพม่า แต่คิดเกรงว่ากรุงศรีสัตนาคณหุตและไทยจะยกทัพไปลุกราน ก็ได้ตัดสินใจยอมอ่อนน้อมมาขอขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยาด้วย ส่วนเมืองตองอูกับเมืองยะไข่เมื่อเอาใจออกห่างจากกรุงหงสาวดีไป ก็หันมาฝักใฝ่กับไทยและรับว่าถ้าไทยยกทัพไปตีกรุงหงสาวดีก็จะเข้าร่วมช่วยเหลือ พระเจ้ายะไข่นั้นอยากได้หัวเมืองชายทะเล ส่วนพระเจ้าตองอูนัดจินนองอยากได้เป็นพระเจ้าหงสาวดีแทน สมเด็จพระนเรศวรจึงส่งรับเป็นไมตรีกับทั้งสองเมืองนั้น ในระหว่างนั้นพระมหาเถระเสียมเพียมภิกษุรูปหนึ่ง ได้เข้ายุยงพระเจ้าตองอูนชินนางมิให้อ่อนน้อมแก่ไทย และแจ้งอุบายให้พระเจ้าตองอูนัดจินนองคิดอ่านเอาเมืองหงสาวดีเสียเอง พระเจ้าตองอูนัดจินหน่องเห็นชอบด้วยจึงชวนพระเจ้ายะไข่ให้ไปตีเมืองหงสาวดี แล้วพระเจ้าตองอูนัดจินหน่องทำทีเป็นยกกองทัพมาช่วยหงสาวดี พอเข้าเมืองได้แล้วก็หย่าศึกกันเสีย และจะแบ่งประโยชน์ให้ตามที่พระเจ้ายะไข่ต้องการ คือจะยกหัวเมืองชายทะเลให้แก่พระเจ้ายะไข่แต่ครั้งทัพพระเจ้ายะไข่และทัพพระเจ้าตองอูนัดจินนองเข้าประชิดเมืองหงสาวดี แล้วก็หาเข้าเมืองไม่ ทั้งนี้พระเจ้านันทบุเรงเกิดทรงระแวงขึ้น ทัพพระเจ้าตองอูนัดจินนองและพระเจ้ายะไข่จึงได้แต่ตั้งล้อมเมืองหงสาวดีไว้ สมเด็จพระนเรศวรทรงเห็นว่าทางกรุงหงสาวดีกำลังปั่นป่วน จึงเสด็จยกทัพหลวงไปตีหงสาวดี แต่ต้องไปเสียเวลาปราบปรามกบฏตามชายแดน ซึ่งพระเจ้าตองอูนัดจินหน่องได้ยุยงให้กระด้างกระเดื่องเป็นเวลาถึง3 เดือน จึงเดินทัพถึงเมืองหงสาวดีช้ากว่ากำหนดที่คาดหมายไว้ ทางฝ่ายพระเจ้าตองอูนัดจินหน่องและพระเจ้ายะไค ซึ่งกำลังล้อมเมืองหงสาวดีอยู่ พอได้ทราบข่าวว่าสมเด็จพระนเรศวรยกทัพขึ้นไปกำจัดกบฏตามชายแดนเมืองมอตมะ และกำลังเดินทัพมาก็แจ้งให้พระเจ้านันทบุเรงทราบ พระเจ้านันทบุเรงก็จำใจอนุญาตให้พระเจ้าตองอูยกทัพเข้าไปในเมืองหงสาวดีได้ และมอบหมายให้พระเจ้าตองอูนัดจินนองบัญชาการรบแทนทุกประการ พระเจ้าตองอูนัดจินหน่องจึงกวาดต้อนผู้คนและทรัพย์สมบัติ รวมพระเจ้านันทบุเรงไปอย่างเมืองตองอู ทิ้งเมืองหงสาวดีไว้ให้กองทัพพระเจ้ายะไข่ค้นคว้าทรัพย์สินที่ยังเหลืออยู่ต่อไป พอพระเจ้าตองอูนัดจินหน่องออกจากหงสาวดีไปได้ประมาณ8 วัน กองทัพไทยก็ยกไปถึงเมืองหงสาวดี ครั้นสมเด็จพระนเรศวรได้ทรงทราบว่าพระเจ้าตองอูนัดจินนองไม่ซื่อตรงตามคำมั่นที่ให้ไว้ ก็ส่งพระพิโรธจึงเสด็จยกทัพตามขึ้นไปตีเมืองตองอู ได้เข้าล้อมเมืองตองอูอยู่ถึง2 เดือนก็ไม่อาจตีเอาได้ เพราะเมืองตองอูมีชัยภูมิที่ดี ชาวเมืองก็ต่อสู้เข้มแข็ง ประกอบกับฝนตกชุก และทัพไทยขาดเสบียงอาหาร สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกกองทัพกลับคืนกรุงศรีอยุธยา การสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จยกกองทัพออกจากพระนครเมื่อวันพฤหัสบดีแรม8 ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง พุทธศักราช 2148 เสด็จโดยกระบวนเรือจากพระตำหนักป่าโมก แล้วเสด็จขึ้นบนที่ตำบลเอกราชไปตั้งทัพชัยณตำบลพระลอ แล้วยกกองทัพบกไปทางเมืองกำแพงเพชรสู่เมืองเชียงใหม่ ครั้นเสด็จถึงเมืองเชียงใหม่ก็หยุดพักจัดกระบวนทัพอยู่1 เดือน แล้วให้กองทัพสมเด็จพระเอกาทศรสยกไปทางเมืองฝาง ส่วนกองทัพหลวงยกไปทางเมืองหางหลวง ครั้นเสด็จถึงเมืองหางหลวงแล้วก็ให้ตั้งค่ายหลวงประทับอยู่ที่ทุ่งแก้ว สมเด็จพระนเรศวรทรงพระประชวรเป็นหัวละลอกขึ้นที่พระพักตร์แล้วกลายเป็นบาทพิษพระอาการหนัก จึงโปรดให้ข้าหลวงรีบไปเชิญสมเด็จพระเอกาทศรสมาเฝ้า สมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จมาถึงได้3 วัน สมเด็จพระนเรศวรก็เสด็จสวรรคต เมื่อวันจันทร์ขึ้น8 ค่ำเดือน 6 ปีมะเส็ง ตรงกับวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2148 สิริพระชนมพรรษา 49 พรรษา ดำรงพระราชสมบัติ 14 ปี สมเด็จพระเอกาทศรถจึงได้อัญเชิญพระบรมศพกลับกรุงศรีอยุธยา